สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ มาดูแบบฝึกหัด 8.5 นะคะ การเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตร 1. เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่าง และเติมคำตอบ มาเริ่มทำข้อที่ 1 นะคะ นมในเหยือกนะคะมี 4 ลิตร และนมในถังมี 5 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นนมในถังมีปริมาตรมากกว่านมในเหยือกค่ะ มากกว่ากี่ลิตรนะคะ เราก็เอา5ลบ4ก็จะเท่ากับ 1 ลิตรค่ะ ต่อไปนะคะ นมในเหยือกมีปริมาตรน้อยกว่านมในถังนะคะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็คือ5ลบ4ก็จะเท่ากับ 1 ลิตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ น้ำส้ม 4 ลิตร และน้ำมะเขือเทศ 6 ลิตร เพราะฉะนั้นน้ำส้มมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศค่ะ น้อยกว่าอยู่กี่ลิตรนะคะ เราก็เอา6ลบ4ก็จะเท่ากับ 2 ลิตรค่ะ และน้ำมะเขือเทศมีปริมาตรมากกว่าน้ำส้ม มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา6ลบ4ก็จะเท่ากับ 2 ลิตรค่ะ ดูหน้าต่อไปนะคะ ข้อ 2 เขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างและเติมคำตอบ มาทำข้อที่ 1 ค่ะ น้ำตาลทราย 9 ลิตรนะคะ แล้วก็ถั่วเขียว 6 ลิตร เพราะฉะนั้นน้ำตาลทรายมีปริมาตรมากกว่าถั่วเขียวค่ะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา9ลบ6ก็จะเท่ากับ 3 ลิตรค่ะ และถั่วเขียวนะคะ มีปริมาตรน้อยกว่าน้ำตาลทรายค่ะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา9ลบ6ก็จะเท่ากับ 3 ลิตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ พริกไทยดำ 7 ลิตร งาดำ 10 ลิตร และเม็ดแมงลัก 12 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นพริกไทยดำมีปริมาตรน้อยกว่าเม็ดแมงลักค่ะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 12ลบ7ก็จะเท่ากับ 5 ลิตรค่ะ ต่อไปนะคะ งาดำก็จะมีปริมาตรมากกว่าพริกไทยดำค่ะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 10 ลิตรลบกับ 7 ลิตร ก็จะเท่ากับ 3 ลิตรค่ะ ต่อไปนะคะ เม็ดแมงลักมีปริมาตรมากกว่างาดำนะคะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ เราก็เอา 12 ลิตร ลบกับ 10 ลิตร ก็จะเท่ากับ 2 ลิตรค่ะ หน้าถัดไปนะคะ ข้อ 3 เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า และเติมคำตอบ มีภาพมาให้นะคะ ก็จะมีน้ำมะเขือเทศ 6 ลิตร น้ำเสาวรส 2 ลิตร และก็น้ำใบบัวบก 8 ลิตรนะคะ มาทำข้อที่ 1 ค่ะ น้ำใบบัวบกมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำเสาวรส น้ำใบบัวบกนะคะมี 8 ลิตร ส่วนน้ำเสาวรสมี 2 ลิตร เพราะฉะนั้นน้ำใบบัวบกมีปริมาตรมากกว่าน้ำเสาวรสค่ะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 8 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 6 ลิตรค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ น้ำมะเขือเทศมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำเสาวรส มาดูนะคะ น้ำมะเขือเทศมี 6 ลิตร ส่วนน้ำเสาวรสมี 2 ลิตร เพราะฉะนั้นน้ำมะเขือเทศมีปริมาตรมากกว่าน้ำเสาวรสค่ะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 6 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 4 ลิตรค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ น้ำใบบัวบกมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศนะคะ มาดูค่ะ น้ำใบบัวบกมี 8 ลิตร ส่วนน้ำมะเขือเทศมี 6 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำใบบัวบกมีปริมาตรมากกว่าน้ำมะเขือเทศค่ะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 8 ลบ 6 ก็จะเหลือ 2 ลิตรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ น้ำเสาวรสมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำใบบัวบกนะคะ มาดูค่ะ น้ำใบบัวบกมี 8 ลิตร ส่วนน้ำเสาวรสมี 2 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเสาวรสมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำใบบัวบกค่ะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 8 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 6 ลิตรค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ น้ำมะเขือเทศมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำใบบัวบก มาดูนะคะ น้ำใบบัวบกมี 8 ลิตร ส่วนน้ำมะเขือเทศมี 6 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำมะเขือเทศมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำใบบัวบกค่ะ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 8 ลบ 6 ก็จะเท่ากับ 2 ลิตรค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ น้ำเสาวรสมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศ น้ำเสาวรสนะคะมี 2 ลิตร ส่วนน้ำมะเขือเทศมี 6 ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำเสาวรสมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่นะคะ เราก็เอา 6 ลบ 2 ก็จะเท่ากับ 4 ลิตรค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ อะไรมีปริมาตรมากที่สุด น้ำใบบัวบกนะคะ มีปริมาตรมากที่สุดก็คือ 8 ลิตรค่ะ และข้อที่ 8 นะคะ อะไรมีปริมาตรน้อยที่สุด น้ำเสาวรสนะคะ มีปริมาตรน้อยที่สุด ก็คือมี 2 ลิตรค่ะ